สถานะเราบ่งบอกชัดเจนว่าสถานะยากจนบีบรัดเราจนตัวค่าจ้างในประเทศไทยเราค่าแรงต่ำมากมันอยู่ไม่ได้ ถ้าเราอยู่จุดนี้คืออนาคตไม่มีทุกอย่างก็จะจบลงจุดนี้เราต้องเลือกที่จะดิ้นรน อ๋อไม่ทำงานใช่ไหมมึงไม่ทำงานใช่ไหมกูซื้อตัวมึงมามึงรู้เปล่ามึงถูกหลอกเอามาขายมึงรู้ตัวยังมีอุปกรณ์ตรงไหนอยู่ใกล้ๆเขาจับเก้าอี้ได้ก็ฟาดเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่ซ้อมจนตายก็ยอมต้องหนีให้ได้
มีชีวิตเป็นเดิมพัน สาวหล่อหนีความจน ไปดิ้นรนทำงานต่างประเทศ มารู้ความจริงทีหลัง เธอถูกหลอกไปขาย ให้ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ต้องเจอกับขุมนรกบนดิน ทำเหมือนเธอไม่ใช่คน
มันก็เริ่มจากสถาบันการเงินที่ค่อนข้างแย่ สถานะเราบ่งบอกชัดเจนว่าสถานะยากจน ความจนเป็นเหตุหรือว่ามีปัญหาทางการเงินนิดหน่อยในส่วนของตัวนี้ก็ถามว่านิดหน่อยไหมก็ค่อนข้างขึ้น เยอะๆเหมือนกันเนาะแล้วก็บีบรัดเราจนตัว คือเรารู้อยู่ว่าค่าจ้างในประเทศไทยเราค่าแรงต่ำมาก แต่ค่าใช้จ่ายในแต่ละวันของเราอะมันสูง มันอยู่ไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกที่จะไปหางานต่างประเทศทำดีกว่าเราไม่รู้อนาคตใช่ไหมว่าเราจะเจออะไรบ้าง อนาคตแต่ว่าเราต้องยอมไปดูเผื่อเราอาจไม่โดนหลอกหนึ่งในนั้นไม่ใช่เรา ถ้าเราอยู่จุดนี้คืออนาคตไม่มีทุกอย่างก็จะจบลงจุดนี้ถ้าเราไม่คิดที่จะก้าวหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ดิ้นรน เราต้องเลือกที่จะดิ้นรน รถโดยสารเนี่ยเราขึ้นจากหมอชิต 2เป็นรถโดยสารภาคอีสานเพื่อเดินทาง ไปลงเกลือ อารัน ไปลงที่อารันแล้วก็จะมีคนที่โน่นเขามารับ เขามีมอเตอร์ไซค์มารับเพื่อที่จะข้าม พาเราไปจุดจุดหนึ่ง คือจุดจุดนั้นคือระหว่างพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศ กัมพูชาพื้นที่ประเทศไทยพรมแดนมันไม่ห่างไกลกันไม่มีกำแพงไม่มีอะไรกั้นเลย คือไม่มีรั้วกั้นระหว่างประเทศ สามารถข้ามไปอย่างง่ายได้ ถ้าตอนทางเข้ามันจะเหมือนบ้านคนปกติทั่วไป จะเป็นบ้านคนปกติทั่วไป ถ้าดูผิวเผินเราจะไม่รู้หรอกว่าสามารถออกไปข้างหลังบ้านเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ก็จะมีคนคอยรับฝั่งนู้น มีทั้งวอ มีการใช้โทรศัพท์ติดต่อกันเพื่อให้เปิดและปิดประตูข้าม ใช้ช่องทางทางประตูเล็กๆเหมือนประตูหลังบ้านกับหน้าบ้านเขาจะมีมอเตอร์ไซค์ของเขารับเราไปที่เราต้องการไปเรานั่งไปอย่างเดียวเขานัดกันที่ไหนเรานั่งไปอย่างเดียวแต่รู้ว่าตรงนั้นคือเขานัดไปให้คาสิโน ตรงนี้เราไปอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ได้หรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้ทำงานเลย ไม่ได้โทรหาใครเลย
อืม
เพราะว่าเราไม่ยอมทำงานตั้งแต่แรก
แต่ว่าเราได้ไปเรียนรู้การทำงานของเขาแต่ไม่ได้ทำจริง
ใช่เพราะว่าเขาให้เรานั่งอยู่โต๊ะข้างๆคนที่ทำงานจริงเราพยายามสืบหาข้อมูลระหว่างที่เราอยู่เราตีสนิท เพื่อหลอกถามข้อมูลที่เราอยากรู้ เราไปลวงเข้ามา
อ้าว
เราไปหลอกเข้ามาเขาเอาสคริปต์มาให้เราเป็นกระดาษ
อย่าง
A4 และให้เราจดเหมือนการบ้านเลย จดให้เราจำให้ท่องขึ้นใจเลย2 อาทิตย์นี่คือนั่งจดอย่างเดียวเลยเขาจะมีครูสอนให้ดูว่าลูกค้าแต่ละคนหรือว่าผู้เสียหายแต่ละคนที่เราจะคุยเราจะไปต้มตุ๋นเขาอะ มีน้ำเสียงแบบไหนรู้ทันเกมเราหรือเปล่าหรือว่าเขายังโง่อยู่หรืออะไรยังไงหรือว่าเขาสองจิตสองใจ 50% ที่เราจะพอไปได้ยกเว้นที่ลูกค้าเขารู้จริงๆว่าเป็น call center หรือว่าลูกค้ารู้จริงๆว่า ธนาคารไม่โทรมาแบบนี้หรอก
สมมติผมเป็นเหยื่อแล้วพี่โทรหาผม
พี่ชื่อพี่เอาชื่ออะไรดี
อ่ะชื่อแม็กแล้วกัน
ชื่อแม็ก สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียนสายคุณแม็กค่ะ
ครับแม็กคุยสายอยู่ครับ
ค่ะดิฉัน ปวีณาทองมากไม่ทราบว่าคุณแม็กเคยทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน เปิดสมัครบัตรกดเงินสดไว้กับธนาคาร KC พาไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ได้ทำนะครับพี่
ไม่ได้ทำคุณยืนยันนะว่าตรงนี้คุณไม่เคยทำมาก่อน
ครับไม่เคยทำพี่
อาจมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเนาะพี่เนาะขออนุญาตส่วนตัวขออนุญาตสอบถามข้อมูลส่วนตัวนิดนึง ก่อนหน้านี้พี่เคยทำเอกสารตกหล่นสูญหายบ้างไหม
เคยมีครับ
เคยมีนานหรือยังคะ
นานมากแล้วครับพี่
เป็นอะไรเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือสำเนาบัตรขับขี่หรือเป็นอะไรคะ
บัตรประชาชนครับ
เราเคยแจ้งความไหม
ยังไม่เคยครับ
ไม่เคยแจ้งความ ตรงนี้นะคะ ทางเราสันนิษฐานว่า ข้อมูลส่วนตัวของคุณแม็กอาจเกิดการรั่วไหลจากช่องทางนี้ ทำให้บุคคลที่ไม่หวังดีแอบอ้างนำข้อมูลส่วนตัวของคุณแม็กไปปลอมแปลงเอกสารทำธุรกรรมเพื่อทำการสมัครบัตรกดเงินสดของธนาคารนี้ไว้ คุณแม็กพอเข้าใจไหม
ครับผม
ค่ะว่าคุณแม็กตอนนี้กำลังถูกแอบอ้างอยู่คุณแม็กอาจจะไม่รู้หรือว่าเขานำเอกสารของคุณแม็กไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือร้ายแรงมากกว่านี้ก็ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนดิฉันขอแนะนำให้คุณแม็กแจ้งความ ในส่วนของแจ้งความเหตุเกิดที่ไหนต้องแจ้งความที่นั่นใช่ไหมตอนนี้เหตุเกิดที่จังหวัดน่านคุณแม็กถูกแอบอ้างที่จังหวัดน่านไม่ทราบว่าตอนนี้คุณแม็กอยู่ภูมิลำเนาเดิมไหมอยู่กรุงเทพหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ
คุณแม็กมีญาติอยู่ที่จังหวัดน่านไหม
ไม่มีครับ
คุณแม็กสะดวกที่จะเดินทางไปจังหวัดน่านไหม
ไม่สะดวกครับไกลเกิน
ค่ะ ไกลใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะทางธนาคารเรายินดีให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นโดยการประสานงานโอนสายไปยังสภ.เมืองน่านให้คุณแม็กได้ทำการแจ้งความผ่านสายด่วนร้องทุกข์ ภายใต้ความร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำหรับประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเดินทางไปด้วยตนเองได้ ให้คุณแม็ก ร้องทุกข์ผ่านสายด่วนร้องทุกข์ได้เลยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคุณแม็ก
ครับ
ค่ะงั้นถ้าคุณแม็กแบบนี้คุณแม็กโอเคไหม
ครับผม
คุณแม็กรบกวนหากระดาษและปากกาเพื่อมาจดข้อมูล ที่จะใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความหน่อยเราต่อสายโอนสายมันจะให้เรากด ปุ่มตรงนี้เพื่อประสานงานโอนสายไปยังสภ.ที่เกิดเหตุจริง ลูกค้าเชื่อเลย โอนไปได้จริง ระบบที่สองมีวอจริงอยู่พี่
มีเสียงวอ
มีเสียงวออยู่ใกล้ๆกันนี่เข้าใจก็คือลูกค้าโอ้โหเหมือนวอเหมือนพี่เข้าเดินทางเขาไปที่สำนักงานตำรวจหรือว่าสถานีตำรวจทั่วไปสร้างสถานการณ์เพื่อให้เหมือนจริงพี่มากที่สุดแต่จุดนี้กระบวนการที่2และกระบวนการที่3เราไม่ทราบเพราะว่าเราอยู่แค่ขบวนครั้งหนึ่ง
เราเป็นแค่ด่านแรกรับ
ด่านแรกรับ
เฮ้ยพี่แล้วผมสงสัยว่าเบอร์ที่ได้มามันเอามาจากไหนกันนะ
มีการซื้อขาย ช่องทางนี้เราไม่รู้ว่าอย่างน่าเราพูดไปเนาะ เราผิดนะเราไม่มีหลักฐาน การคอร์รัปชันมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอาจสามารถเกิดขึ้นได้ จุดนี้ถ้าไม่มีคนขายให้ขายชาติขายเลขขายบัตรขายชื่อพี่ เลขประชาชนพี่ที่มีพี่มีบัตรประชาชนพี่ชื่ออะไรชื่อจริงอะไรเบอร์โทรอะไรนามสกุลอะไรเลขรหัสประชาชนทุกอย่างที่อยู่เรามีครบ เขาเป็นคนต่างชาติ เขาจะรู้ได้ไงว่าคนไทยมีอะไรคือที่ได้ยินอยู่จุดนั้นคือเขาไปซื้อมา ซื้อข้อมูลส่วนตัว1คน1บาทหรือว่า1คน5บาท แต่สำหรับ ตัวเราเนี่ยเป็นประเภทหัวดื้อ แต่เกือบใจอ่อนแล้วเพราะว่าทนไม่ไหวทนที่ติดต่อไม่ไหวกับทางคนทางบ้านไหนจะแฟนไหนจะพี่น้องเรา เราไม่สามารถติดต่อกับทางบ้านเราได้เลย แล้วเราก็มีภาระหนี้สินที่อยู่ประเทศไทย ที่เป็นการเร่งด่วน
พอเราไม่ทำงานแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อไม่ทำงานใช่ไหมมึงไม่ทำงานใช่ไหม กูซื้อตัวมึงมามึงรู้เปล่ามึงถูกหลอกเอามาขายมึงรู้ตัวยังมึงยังไม่รู้อีกเหรอเขาขายตัวมึงมา มึงไม่ทำงานให้กูมึงรู้เปล่าเขาขายตัวมึงมาเท่าไหร่ กูซื้อมึงมาแพงมึงทำไมไม่ทำงานให้กู มีอุปกรณ์ตรงไหนอยู่ใกล้ๆเขาจับเก้าอี้ได้ก็ฟาดเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่ฟาดจนเก้าอี้แตก ไฟฟ้ามันก็จะมีแบบ สั้น แบบข้อมือนึงหรือว่าแบบยาวแบบศอกนึง มันเป็นเหมือนกระบองตำรวจอะกดปุ่มจี้กดปุ่มไฟก็จะดังเหมือนไม้ช็อตยุงอะแต่ดังแรงกว่านั้น ลักษณะเหมือนกันแต่ไม้ช็อตยุงก็คือไว้ไล่ยุงใช่ไหมยุงตายแต่คนไม่เป็นไร แต่ตรงนี้คือถ้าคนโดนจี้เข้าไปอ่ะจะเกิดรอยฟกช้ำรอยไหม้คือมันทั้งเจ็บทั้งแสบและทั้งชาทำโทษไม่ต้องกินข้าววันนี้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำ ไปยืนแบบว่าเก้าอี้ที่เรานั่งอ่ะ ยืนชูเก้าอี้ขึ้นในเหนือหัว ยืนท่านั้นทั้งวัน จนกว่า เขาจะสั่งให้เรา ว่าให้เลิกทำ
ทำไปทำไมอ่ะพี่
ถึงแม้จะทำงานแต่ไม่ได้ยอดก็ทำโทษ
หัวหน้าเขาเป็นใครพี่
คนประเทศจีนก็จะมีคนบุคคลที่แบบว่า ประเภทสองหน้าเนาะ เลียเพื่ออยู่ กับอยู่เพื่อเอาตัวรอดหรืออีกแบบหนึ่งก็คือไม่ยอมทำงานปฏิเสธการทำงาน อย่างน้องนี่โดนซ้อมเพราะปฏิเสธการทำงาน แต่เพื่อนน่ะ โดนซ้อมแล้ว จนแบบว่าต้องทำงานแล้วเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เขาตายใจว่าเรายอมทำงานให้เขาจริงเพื่อให้เราจะได้จับโทรศัพท์ เพื่อที่ส่งสัญญาณมาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยให้ช่วยเหลือเราหน่อย เพื่อนที่เขาคอยสอดส่องออกจากทางหน้าต่างเขาบอกว่า เห็นตำรวจไทยเข้าไปวันนั้น ร่วมกับตำรวจประเทศบ้านเขาประตูมันเป็นประตูสองชั้นที่เป็นสังกะสีสองชั้นเลยให้เราออกจากประตูชั้นแรกต้อนเราไปต้อนให้เราวิ่งไป เราก็ต้องทำตามเกมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าระหว่างนั้นถ้าเราไม่ทำตามเกมเราจะโดนฟาดแล้วก็ตายคาที่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เราก็ต้องไปตามเขาที่เขาบอก ไปที่กบดานที่ตำรวจหาเราไม่เจอไปที่ไหนก็ได้ที่เขาวิ่งพาวิ่งเราวิ่งไปวิ่งไปให้สุดวิ่งไปไกลๆแล้วก็จะมีคนที่คุมเราเพื่อไม่ให้เราแตกแถว
หลังจากนั้นพี่หนีออกมาจากจุดนั้นได้ยังไง
มีการย้ายที่อยู่ เพื่อความปลอดภัย มีการเอารถมารับ เพื่อไปพักที่โรงแรม แล้วก็มีการย้ายโรงแรมตลอดทั้งคืน ถึงที่หมายรถจอดแล้วก็โดดลงรถหนีเลยโดยไม่สนว่าใครจะไล่ตามวินาทีนั้นเราตัดสินใจแล้วว่า ถ้าเราจะหลบหนีมีช่องโอกาสเดียวที่เราจะช่องหนีได้ตรงนี้ก็คือช่องทางเดียว ถ้าเรายอมที่จะให้คุมตัวเข้าโรงแรมอีกมันก็ต้องมีคนเฝ้าเหมือนเดิมตัดสินใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างจะโดนจับได้ซ้อม ซ้อมจนตายก็ยอมต้องหนีให้ได้คิดวิธีนั้นคือว่าทำยังไงก็ได้ให้หนี
เธอเดิมพันชีวิตหนีกลับไทยจนรอดตาย ก่อนจะมาขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณา และเธอยังได้เตือนทุกคนอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆเหมือนเธอ เพราะมันเป็นเหมือนนรกบนดิน ทรมาน ตายทั้งเป็น กว่าจะหลุดพ้น
เปิดศึกดวลปืน เปรี้ยวฆ่าหันศพ ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ